สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ มีบทความดีๆอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์หรือว่า Manager ออนไลน์นะครับ ชื่อว่าเมื่อประชาธิปไตยคืออันตราย แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เขียนโดยทับทิมพญาไม้ซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เห็นข่าวคราวของบ้านอื่นเมืองอื่นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว จากสำนักข่าวของผู้จัดการของหมู่เฮานี่แหละครับ แต่ยังไม่มีจังหวะยังไม่มีโอกาสหยิบมาแลกเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เผอิญว่าสำหรับบ้านเราช่วงระหว่างนี้เนี่ยข่าวคราวว่าโดยพรรคการเมืองแต่ละพรรคมันออกจะเละเป็นขี้เละเป็นโจ๊กไม่ต่างไปจากต่างบ้านต่างเมืองสักเท่าไหร่นัก ประเภทพรรคอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งคราวที่แล้วอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยดันกลายสภาพกลายเป็นพรรคกล้าวกามไปซะนี่หรือพรรคเก่าแก่อายุอานามเกือบหนึ่งศตวรรษระดับแทบถือเป็นสถาบันการเมืองของไทยเอาเลยด้วยซ้ำอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็ดันตกไปอยู่ในสภาพพอๆกับเต้าหู้ตกโต๊ะนั่นแหละครับ คือทั้งเละ ทั้งเลอะ เลอะเทะเละเทอะชนิดมิอาจฟื้นคืนกลับสู่สภาพเดิมได้เลย ด้วยเหตุนี้แหละครับ เปิดฉากสัปดาห์นี้เนี่ยคงต้องขออนุญาตหยิบเอาข่าวคราวที่สำนักข่าวผู้จัดการเขาพาดหัวเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ประมาณว่านี่เลยประชาธิปไตยมะกัน สสนิวยอร์กหาเสียงโกหกพอโดนแฉเละไม่ลาออกเพราะพรรคปกป้องเกือบปีจึงพ้นสภาจนได้ หยิบเอาข่าวนี้เนี่ยมาลองใคร่ครวญพิจารณาให้ละเอียดอีกสักรอบหนึ่งเผื่อว่าอาจจะพอได้ข้อคิดอุทาหรณ์สอนใจแม้จะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับคือเรื่องของสสสภาล่างเขตสามกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาถือว่าเขาเป็นแม่แบบประชาธิปไตยของแทบจะทั้งโลกเนี่ยนะครับชนิดที่แม้แต่ประเทศไทยแลนด์แดนสยามของบูฮาวเองเนี่ยยังเพียรพยายามที่จะดมก้นสูดกลิ่นมาดามหอมชื่นใจมาโดยตลอดผู้ที่มีนามกรว่านายจอร์จแซนโตสแห่งพรรครีพับลิกันที่เพิ่งจะถูกขับออกจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงข้างมากระดับสองในสามของสภาซึ่งแม้แต่สสร่วมพรรคจำนวนร้อยกว่าคนเนี่ยยังอดรนทนไม่ได้เลยนะครับต้องหันไปร่วมมือกับพรรคฝ่ายตรงข้ามอย่างเดโมแครตโหวตให้ออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไม่กี่วันมานี้แม้ว่านับตั้งแต่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง สสรายนี้เนี่ยจะถูกจับโกหกถูกเปิดโปงจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวฉาวโฉ่มาเป็นปีๆถูกคณะกรรมาธิการจริยธรรมของสภาตรวจพบว่าเอาเงินรณรงค์หาเสียงเนี่ยไปใช้ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปฉีดใบหน้าให้ดูเต่งตึงหรือที่เรียกว่าโบท็อกซ์หรืออะไรประมาณนั้น เอาไปซื้อกระเป๋า เพื่อให้ดูเท่ดูเก๋เอาไปเที่ยวลาสเวกัสเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านถึงขั้นเอาไปโหลดหนังโป๊มาดูแก้หื่นแก้กระหายก็มีนะครับ โดยหวังว่าจะช่วยลดระดับการคุกคามทางเพศเพื่อไม่ให้กร้าวกามจนเกินไปหรือไม่อย่างไรก็ยังไม่มีข้อสรุปเป็นที่แน่ชัดหรอกครับ แต่นั่นยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับการที่พิธา ทิมพิธาแบบสดๆระหว่างหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ว่าการโกหกว่าโคตรเหง้าลาวกอเคยถูกพวกนาซีเยอรมันฆ่าตายในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เรียกคะแนนสงสารจากบรรดาอเมริกันชนชนิดน้ำตาไหลพลากพลากหรือว่ามารดาบังเกิดเกล้าของตัวเองต้องเดสมอลเล่อินเดอะเท่งถึงไปพร้อมๆกับการก่อวินาศกรรมนายวันวันที่ประเทศสหรัฐ โดยตัวเองเนี่ยจะมางานศพไม่ทัน คือไม่มีเงินจัดงานศพเพราะว่าถูกคอสอชออายัดเงินแบบบ้านเราหรือไม่ประการใดมิอาจทราบชัดนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยเหตุเพราะบรรดาอเมริกันชนทั้งหลายเนี่ยก็คงไม่ได้อะไรแตกต่างไปจากทวยไทยบ้านเราที่หันไปเทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลกันอุตลุด ไม่ว่าจะส่งเสาไฟฟ้าหรือส่งอาชญากรมาลงสมัครก็แล้วแต่ นายจอร์จแซนโตสจึงมีโอกาสนอนมาโดยไม่ต้องมีพระสวดนำหน้าก่อนแบกขึ้นเมรุเอาเลย หรือได้มีโอกาสเข้าสภาทั้งที่โกหกแล้วโกหกอีกและถึงแม้จะถูกจับได้ไล่ทันถูกเปิดโปงมาตั้งแต่หลังคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาได้อีกนานเป็นปีๆนะครับหรือจากปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเพิ่งจะโดนขับออกเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง อันเนื่องมาจากบรรดาสสของพรรคเดียวกันหรือว่าพรรครีพับลิกันเนี่ย ยังคงอาลัยอาวรณ์ต่อความเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเหนือกว่าพรรครัฐบาลหรือว่าพรรคเดโมแครตอยู่เพียงแค่ปริ่มๆคือแค่ประมาณเก้าเสียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งอาจจะทำให้ความได้เปรียบของตัวเองเนี่ยลดน้อยถอยลงไม่มากก็น้อยแหละครับ กว่าจะมีสสริพับลิกันหนึ่งร้อยสิบคนจากสองร้อยยี่สิบสองคนเนี่ย เกิดฮิริโอตปะหรือเกิดอาการอายแล้วอายอีกจนต้องหันไปร่วมกับพรรคเดโมแครตโหวตให้นายจอร์จแซนโตสออกจากตำแหน่งสสเนี่ยต้องใช้เวลานานร่วมปีเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสะท้อนถึงข้ออ่อนด้อยของระบอบประชาธิปไตยฉบับอเมริกาชนิดไม่น่าจะสูดกลิ่นมาดามหอมชื่นใจอะไรเอาเลยแม้แต่น้อย หรือสะท้อนให้เห็นถึงการชิงไหวชิงพริบชิงเล่ชิงเหลี่ยมโดยมีผลประโยชน์ของพรรคหรือของตัวกูเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติหรือผลประโยชน์ของประชาชนไม่เกี่ยวเลยอันนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้บรรดาอเมริกันชนทั้งหลายเนี่ย อย่างเช่นพวกนักเคลื่อนไหวชาวแอฟริกันอเมริกัน อย่างนายการิไกเชนกูซึ่งเป็นอดีตเคยเป็นนักค้าเงินแห่งบริษัทข้ามชาติและนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเนี่ยถึงกับประกาศไว้ในข้อเขียนในบทความเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับว่าประชาธิปไตยอเมริกาตายแล้ว ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนแต่เป็นประชาธิปไตยของพ่อค้าโดยพ่อค้าและเพื่อพ่อค้า ประชาธิปไตยของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ประชาธิปไตยของคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไป ยิ่งถ้าหากประชาชนดันโง่ซะอีกต่างหาก หรือว่าดันไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้จักหมู่จักจาเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกหรือเอาแต่รสนิยมเข้าว่านี่อันนี้ก็ยิ่งชิบหายกับชิบหายหนักขึ้นไปใหญ่นะครับ คือไม่ได้คิดที่จะไปตรวจสอบไม่ได้ใคร่ครวญหวนคิดไม่พยายามรู้เท่าทันไม่ว่าจะพิธากันขนาดไหนไม่ว่าจะกล้าวกามเพียงใดสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยมันก็เลยต้องกลายสภาพไปเป็นอย่างที่บรรดานักคิดนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยเขาเคยเอ่ยเอาไว้เป็นวาทะมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะโดยอาร์ต สเปนเดอร์ซึ่งเขาสรุปเอาไว้บอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของประชาธิปไตยเนี่ยคือมันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ลงคะแนนทุกคนได้ทำในสิ่งโง่ๆหรือเรื่องจอร์จเบอร์นาร์ดชอว์เนี่ยถึงกับระบุไว้บอกว่าประชาธิปไตยคือเครื่องมือที่รับประกันว่าเราจะได้รับการปกครองที่แย่กว่าที่สมควรจะได้รับ อีกทั้งวาทะหรือคำพูดคำจาเหล่านี้เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่มีมาก่อนหน้าที่บรรดาปวงชนหรือประชาชนทั้งหลายจะถูกทำให้โง่นักหนา สาหัสยิ่งขึ้นอันเนื่องมาจากวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าก้าวไกลจนก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้คนระดับอภิมหานักวิทยาศาสตร์ด้านยีนด้าน ดี เอ็น เอ แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเจ้าของรางวัล National Academy of Science เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อย่างดอกเตอร์เจอราร์ด กราฟทรีได้สรุปเอาไว้ในรายงานการศึกษาค้นคว้าและงานวิจัยอันโด่งดังเมื่อช่วงต้นปี สองพันสิบสาม ว่าด้วยเรื่องของความบอบบางทางสติปัญญาของเรา ดอกเตอร์เจอราร์ดได้บอกว่าอย่างนี้ครับ ระบบการรวบรวมความรู้ความทรงจำหรือว่าระบบการทำงานด้านสติปัญญาของมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ย กำลังมีลักษณะลาดเอียงไปสู่ทางลง ไม่ต่างไปจากการไต่ระดับลงมาจากเนินเขาหรือว่ากำลังลงโง่ลงโง่ลงอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงและปฏิเสธได้ ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ระดับลึกลงไปถึงยีนถึง ดี เอ็น เอ เลยทีเดียว นี่แหละครับด้วยเหตุนี้แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย อันเคยเป็นสิ่งที่ดูสูงส่งวิเศษวิโสเสียเหลือเกินยิ่งกลับเป็นอะไรที่อันตรายต่อสังคมแต่ละสังคมต่อประเทศแต่ละประเทศยิ่งขึ้นไปเท่านั้น หรือยิ่งก่อให้เกิดอาการเละเป็นขี้เละเป็นโจ๊กเป็นเต้าหู้ตกโต๊ะโดยเฉพาะถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยไม่ฉลาดไม่ยึดมั่นในธรรมะไม่คิดจะเอาธรรมะนำหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นไปดังที่อภิมหาพระอย่างท่านพุทธทาสภิกขุท่านสรุปเอาไว้นั่นแหละครับ ท่านสรุปเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับ พุทธทาสภิกขุเนี่ยบอกว่าประชาธิปไตยที่ว่าของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนนั้น ใช้ได้แต่เฉพาะประชาชนที่มีธรรมะเท่านั้น เพราะถ้าหากว่าประชาชนไม่มีธรรมะมันก็ต้องกลายเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นเอง